อากาศนะครับ มันเริ่มที่จะไม่หนาวซะแล้วนะครับ มันเริ่มมีความร้อน อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าหงส์แดงของเรานะครับ ยังคงหนาวต่อไป ไม่เหมือนกับเรานะ ที่เริ่มจะเหงื่อตกกันแล้วนะครับ กลางวันนี้เริ่มแดดออก แดดร้อนแล้วนะฮะ แต่ว่าไอ้การเชียร์นะครับ นั่งเชียร์ จะบอกว่านั่งไม่ได้แล้วฮะ มีทั้งลุกยืน ผุดลุกผุดนั่งนะฮะ นั่งไม่เป็นสุข ยืนก็ไม่เป็นสุข ในการเชียร์ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้นะครับ ไปเยือนบอร์นมัธแล้วก็เอาตัวรอด ต้องบอกว่าได้แบบหวุดหวิด เลือดตาแทบกระเด็น โอ้โห เจ้าบ้านนี่โคตรดุเลยนะครับ เดอะเชอรี่นะครับ เขาเรียกว่าเปิดตำราพิชัยยุทธนะฮะ ในการบุกนะครับ สรรหาวิธีมาบุกกดดันใส่หงส์แดงของเรานะครับ รวมถึงนะครับ พละกำลังร่างกายสรีระเนี่ยบดบี้บดขยี้นะครับ ทุกภาคส่วนของหงส์แดง ตั้งแต่แนวรับแนวรุก หรือแม้แต่กองกลาง โอ้โห พ่อคุณแม่เจ้าพระคุณนะครับ ไปเอาแรงมาจากไหน ไปเอาความแข็งแรงแข็งแกร่งมาจากไหนนะครับ บอร์นมัธ โอ้โห เล่นอย่างกะนะครับ เล่นอย่างกะจะเป็นทีมใหญ่ ทีมแบบกะเอาให้ตายอะนะครับ <laughs> อันนี้แหละ โอ้โห แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ชอบครับ ลิเวอร์พูลของเราชอบนะครับ ทีมที่มาเปิดหน้ารุก เปิดหน้าแลกนะครับ สวนกันไปเลยหมัดต่อหมัด ใครดีใครอยู่อย่างเงี้ยชอบ ชอบนะครับ เพียงแต่ว่าในการชอบเนี่ย มันจะต้องละเอียดรอบคอบและต้องประณีตมากนะครับ ในการเล่นกับบอร์นมัธ ซึ่งเมื่อคืนลิเวอร์พูลนะครับ ตั้งรับอยู่ มีโอกาสสวนกลับ แต่ว่าในการสวนกลับเนี่ย มันขาดความประณีต ความละเอียดละออนะครับ แล้วก็ความมีสติ มีสมาธิ แล้วก็ใจเย็นนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเองลำบากนะครับ ลำบากตรงที่ตัดบอลได้ มีพื้นที่เล่น แต่ว่ายังไม่เฉียบคมพอนะครับ ในการที่จะออกนำขึ้นนำนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ก่อนที่จะได้ประตูขึ้นนำเนี่ย บอร์นมัธนะครับ บด เสียบอล ลิเวอร์พูลเอาไปเล่นไม่ได้ เพราะว่าการต่อบอล การ ทำในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันยังขาดขาดเกินเกิน นะครับ หรือบางครั้งเนี่ย มันเกินมันขาดตั้งแต่กองหลังแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปิดเกมมาก็เล่นแหมท่านนะครับ แอคชั่นนะครับทำเหมือนทีมที่เหนือกว่าบอร์นมัธนะครับ ไปดึงนะครับ จะโยกหลบจะล็อกหลบ โดนฉกเข้าไปนะครับ ดีที่ว่า ไม่เข้าอาริซอนเบเกอร์ยังเซฟได้นะครับ ลูกยิงของ ไคลเวิร์ตนะครับ หลุดเข้าไป มุมแคบซัดตุ้มอาริซอนยังปิดนะครับ ผู้เล่นลิเวอร์พูล คือผมเข้าใจว่าไม่ใช่ประมาทนะครับ เพียงแต่ว่าจะดึงจังหวะเนี่ยให้มันมีจังหวะให้มันช้าลงนิดนึงจากเกมที่บอร์นมัธ pressing เร็ว pressing หนัก เพียงแต่ว่าบอร์นมัธเข้ามาดีครับพละกำลังเขาเหลือครับ แล้วเข้าบอลเนี่ยแบบทุ่มสุดตัวครับ หลบเราก็หลบไม่พ้นนะครับ การเบียดการปะทะการที่จะเอาชนะ 1 ต่อ 1 เนี่ยยากมาก นะครับ จะเห็นเลยว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลบางทีจะช้ากว่าบอร์นมัธหนึ่งจังหวะ แล้วพอทำเกมขึ้นไปได้สวนไปได้นะครับ ก็มีการ ส่งบอลที่พลาดหรือการพลิกไปเล่นบอลที่จะเอาไปทำในจังหวะสุดท้ายไม่เนียนพอ โดยเฉพาะเมื่อวานต้องขอโทษเลยนะครับโดมินิกโซบอสไล เป็นอะไรครับพี่ได้พักมาเต็มๆหนึ่งอาทิตย์ ฟอร์มก่อนหน้านี้ทั้งแมตช์2แมตช์ก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเกมกับอิปสวิชทาวน์เล่นดีมากนะครับพลิกบอลมีจังหวะโยกหลอกโยกหลบยิงไกลให้เห็นนะครับ แต่เมื่อวานนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ พอจะพลิกบอลนะครับ เจอบอร์นมัธสะกิดเจอบอร์นมัธแซะปุ๊บล้มนะครับ ไม่ฟาวล์หรือพลิกไปได้แล้ว แต่จังหวะสุดท้ายจะจ่ายให้เพื่อนเนี่ยบางทีก็ช้าไป บางทีก็มากจังหวะไปนะครับ บางครั้งเข้าบอล 50-50 บังบอลได้นะครับ แต่เอาบอลไว้กับตัวไม่ได้โดนผู้เล่นบอร์นมัธฉกไปนะครับ เมื่อวานนี้โซบอสไลเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลหรือแม้แต่ อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ โอ้โห ทำเสียวหลายครั้งนะครับ เสียวยังไงนะครับ ตัวเองตัวใหญ่นะครับ ผู้เล่นบอร์นมัธเร็วนะ ข้างหน้าเนี่ยนะอย่างแกไคลเวิร์ดหรือแซมเอนโยเองก็แล้วแต่เนี่ยทางซ้ายได้บุกมาเป็นระลอกระลอกนะครับ มีบางจังหวะที่ลูกบอลนะครับ สกัดได้แต่ลอยสูงเนี่ยมันหันหน้าเข้าปากประตูนะครับ โคนาเต้จะถึงบอลก่อนแต่บอลมันไม่ได้ลงข้างหน้ามันลงประมาณกลางตัวเงี้ย พยายามจะโหม่งเสยกลับหลังก็ไปเข้าทางผู้เล่นบอร์นมัธหมดที่เขามีความ alert active สูงนะครับ วิ่งเข้าหาบอลแทนที่จะโหม่งเนี้ยทำไมไม่รู้ คือปะทะบัง เพราะตัวเองตัวใหญ่กว่าแล้วเอาบอลมาเล่นในจังหวะ 2 เล่นง่ายๆ จ่ายคืนประตูหรือไม่จ่ายให้เพื่อนหรือไม่ก็เตะออก หรือจับบอลได้เดาะขึ้นสาดกลับขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ทำนะครับ จะใช้การโหม่งกลับหลังผมเห็นหลายลูกเลยนะครับ ก็ไปเข้าทางผู้เล่นบอร์นมัธหมด นะครับ ทั้งเทรนต์ทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้เพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลต่ำกว่ามาตรฐานไหมไม่ใช่นะฮะ เพียงแต่ว่าบอร์นมัธเขามาดีจริงๆ เขา alert เขา active เขา aggressive จริงๆนะครับ เมื่อวานนี้อิราโอล่าสั่งลูกทีมมาเปิดหน้าแลกเปิดหน้าชน วัดไปเลยใครดีใครอยู่ แล้วลิเวอร์พูลมันดันทำไม่ได้เนี่ยครับในช่วง 20 นาทีแรก เหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆเฮ้ย เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ อึดอัดนะครับ บอร์นมัธเข้าถึงตัวตลอด แต่ก็อย่างนี้แหละครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ แลกกันหมัดต่อหมัด บอร์นมัธเปรี้ยวนะครับ มั่นใจในตัวเองสูงนะครับ เพราะว่าตบมาหมดแล้วนะครับ ทีมใหญ่แมนซิตี้อาร์เซนอลแมนยู โดนบอร์นมัธบี้มาแหลกคามือนะครับ ก่อนมาถึงแมตช์ลิเวอร์พูลนะครับสองแมตช์ก่อนยิงไปเท่าไหร่ 9 ประตูนะครับนิวคาสเซิล นอตติงแฮมฟอเรสต์โดนบอร์นมัธจัดการมาแล้วนะครับ ก็เลยมั่นใจบุกใส่แต่สุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลประคองตัวเอาตัวรอดได้นะครับ ต่อกลางไม่ได้ใช่ไหมโยนยาวนะครับ ให้โคดี้กักโปนะครับ หลุดไปก็อย่างเงี้ยนะครับ บอร์นมัธมาดีนะครับ แต่จบไม่ลงจบไม่ได้นะครับลิเวอร์พูล เขาเรียกว่ามันมีสัญชาตญาณเอาตัวรอดนะบอลสั้นไม่ได้กับบอลยาวนะครับเปิดไปพื้นที่ว่างกักโปวิ่งเข้าไปเจอเกี่ยวขาหลังล้มไปเป็นจุดโทษ สุดท้ายซาร่ายิงเข้าไปนะครับนำ1ประตูต่อ0พอหมดครึ่งแรกนะครับ ก็เสียวๆเหมือนกันนะฮะ เกือบจะเสียหลายครั้งนะฮะได้อาริซงเซฟไว้พอเปิดมาครึ่งหลังบอร์นมัธยกระดับนะครับโอ้โห มัน ไปดื่มน้ำท่อมมาหรือเปล่าฮะโอ้โห ไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนเติมพลังนะฮะฉีด M150 เข้าเส้นหรือเปล่า บี้ลิเวอร์พูลหนักกว่าเดิมอีกครับ แล้วเปิดมานะครับ 5 นาทีแรกเนี่ยมีโอกาสยิงมาแล้ว 2 ครั้งนะครับ แต่ไม่เป็นประตูนะครับ ดีที่อาริซงเบเกอร์เซฟได้ลูกนะครับทำชิ่งหลุดไปของแซมเมนโยนะครับทั้งกรอบประตูด้านซ้ายหลุดเดียวและอาริซงออกมาไวปิดได้ นะครับหลังจากนั้นก็ ลิเวอร์พูลก็โต้กลับเป็นพักๆนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับโซบอสไลน์มีโอกาสยิง ก็ไม่เข้านะครับ มีโอกาส หลุดไปยิงทางขวา หลุดยิงตรงกลางประตูก็ยังเบาขาอ่อนไปนะครับ ลูกนี้สุดท้ายเนี่ยบอร์นมัธมาทำ ประตูนะตรงตะข่ายไปแล้วนะครับ แต่ลูกนี้ก็เป็นล้ำหน้าของเคอร์เคสไปอีกลูกนี้เคอร์เคสหลุดมาด้านซ้ายปาดเข้ากลางให้คุก หรือบรูคบรูคแปเข้าไปแล้วนะครับอาริซงเบเกอร์พุ่งสุดตัวเซฟไม่ได้นะมา ดู VAR ล้ำหน้า นะครับ ก็โชคดีไปนะครับ พอยิงไม่ได้ปุ๊บนะครับ มีจังหวะอีกนะครับ เกือบเสียประตู ทาวิเนียเปลี่ยนตัวลงมานะครับ หลุดเข้าไปปั่นด้วยซ้ายนะครับ เสาสองเนี่ยชนเสาใน ไม่เข้านะครับ เด้งมาทางกรอบประตูด้านขวา ไคลเวิร์ตว่างๆคนเดียวเลยนะครับ โกนาเต้วิ่งมาพยายามจะสไลด์ไคลเวิร์ตแปเปี้ยงผมอะ นึกว่าหายแล้วเอาแล้วกูงานยากแล้วครับ งานช้างนะครับ แมตช์นี้ปรากฏว่าไม่เข้าครับ แปหลุดออกไปข้ามคานไปซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โหบุญรักษาครับลิเวอร์พูลไม่เสียประตูตีเสมอ ถ้าเสียประตูไปนี่รู้สึกว่ามันกลับมาไม่ได้อะผมว่านะ มันจะโดนบดบดบดบี้เข้าไปอีกนะครับทีนี้แหละ ใจตุบๆต่อมๆแล้วนะครับ พอไม่เสียประตูมาได้ลูกนะครับ จากที่ มีการเปลี่ยนตัวไปนะครับ ดาวินนุนเยสลงมา กักโบออกไป เทรนต์เจ็บออกไป แม็กอลิสเตอร์นะครับ เสี่ยงใบเหลืองที่ 2 จะโดนใบแดงเปลี่ยนออกไปเอาเคอร์ติสโจน เอาแบดลี่ลงมา เอา นูนเยสลงมานะครับ เคอร์ติสโจลงมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันทำให้เกมมันนิ่งขึ้น แต่ว่ามาแรกๆก็เหมือนเดิมนะครับ จะล็อกแล้วก็เสียบอลเกือบเสียประตูนะครับ แต่หลังๆนี่ก็คือเก็บบอลได้เล่นบอลให้ช้าลงนิ่งขึ้น เพราะว่า แม็กอลิสเตอร์เริ่มเสียวแล้ว เพราะว่า โดนใบเหลืองแล้วก็สุ่มเสี่ยงนะครับ จะโดนใบแดงที่ว่ามีการไปเตะนะ คู่ต่อสู้ด้วย แต่ดีว่าลูกนั้นนะมันเป็นอุบัติเหตุนะครับ บอลลอยมาปุ๊บแม็กอลิสเตอร์มองบอลเตะ แต่ว่าไอ้กองหลังคู่ต่อสู้เนี่ยมันกระโดดมาเร็วนะครับ ถีบบอลไปก่อนก็เลยโดนแม็กอลิสเตอร์เตะเข้าที่ใต้ขาเนี่ยต้นขาเนี่ยดีผู้ตัดสินไม่ให้เป็นใบเหลืองที่2นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถูกเปลี่ยนตัวออกไปโจลงมาก็ทำให้บอลมันนิ่ง บอลมันมีจังหวะมากขึ้นนะครับ ไม่สวนกันไปสวนกันมา พยายามนะให้บอลมันนิ่งที่สุด สุดท้ายมาเป็นการต่อบอลนะครับ ก็ เคอร์ติสโจนี่แหละเก็บบอลนะครับ บอลลุกของบอร์นมัธได้ปุ๊บจากหน้าปากประตูตัวเอง แตะกลางให้ดีนูนเยส speed ขึ้นมาพอใกล้ๆ เส้นกลางสนามครับ เปิดซ้ายให้หลุยดีอาร์ตหลุยดีอาร์ตประคองรอเพื่อนนะเป็นแถวแถวหน้ากรอบเขตโทษ จ่ายคืนกลับมาโจนนะครับ วิ่งจากที่เป็นคนเริ่มต้น play นี้นะครับ เข้ามาตรงกลางสนามนะครับ หน้ากรอบเขตโทษนะครับ แล้วก็จ่ายป้ายขวาไปให้ซาร่าอีกที ซาร่าล็อกหลบเคอร์เคสนิดเดียวปั่นซ้ายลูก signature นะครับ เข้าเสาไกลไปอย่างสวยงาม แมตช์นี้เคอร์เคสพยายามปิดซาร่านะครับ แล้วก็งัดกันอยู่หลายครั้งแต่ซาร่าก็เก๋าพอนะผมบอกงี้เลยเคอร์เคสเปรี้ยวมากนะครับ จะเล่นซาร่าจะล่อซาร่าแล้วนะครับ พยายามเบียดพยายามกระแทกแต่ซาร่าเนี่ย ร่างกายแข็งแกร่งนะครับถึงแม้ความเร็วจะสู้ไม่ได้เนี่ยแต่ยังบังบอลเล่นจังหวะบอลเอาบอลมาครองได้หลายครั้งนะครับแล้วก็มีการงัดกันให้เคอร์เคสต้องเหนี่ยวรั้งดึงจนเคอร์เคสต้องฟาวล์แล้วก็ลูกนั้นก็เป็นการที่ทำให้เคอร์เคสเสียเหลี่ยมมากเลยนะครับเพราะว่าเข้าไปในกรอบเขตโทษเคอร์เคสยืนห่างนิดเดียวแล้วครับเข้าไม่เข้าประกบติดซาร่ามีจังหวะนิดเดียว ปั่นซ้ายเข้าประตูไปเลยโอ้โห ทีนี้พอ 2-0 เนี่ยมันโล่งมันโล่งมันโล่งจริงๆครับเพราะว่า เป็นแมตช์ที่ลำบากยากมากนะครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะยิงได้พอๆกับเกมเบรนท์ฟอร์ดเลยที่ว่าทั้งเกมนะครับพยายามพยายามพยายามแต่ยิงไม่เข้าสุดท้ายมาปลดล็อกได้ใกล้ๆหมดเวลาแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งเกมเนี่ยโดนบุกล่อเป้าหลายครั้งตัวเองบุกมาก็ยิงไม่เข้าแต่สุดท้ายเนี่ยมีความเฉียบขาดมีความเฉียบคมของโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับแล้วก็มีการเล่น ที่แบบผมเรียกว่าเก่านะคือเล่นไปเรื่อยๆเล่นตามเกมเล่นตาม speed ของตัวเองวันนี้ไม่ได้เล่นต่ำกว่ามาตรฐานเพียงแต่บอร์นมัธเข้ามาดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นรอจังหวะจริงๆเล่นอย่างใจเย็นอดทนและรอจังหวะนะครับจนสามารถที่จะมีจังหวะในการทำประตูแล้วก็ทำได้จริงๆก็ โล่ง โปร่ง สบายทั้งเกมเหมือนเดิมครับเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ คือผมต้องบ่นต้องด่าอยู่คนเดียวทั้งเกมเลยนะครับ มันหงุดหงิดตรงที่เรา พอได้จังหวะมีโอกาสตรงกลางเนี่ยแต่ทำไม่ได้นะครับเสียบอลไม่คมหรือก็ ขาอ่อนไปเองนะครับอย่างโซบอสไลน์เนี่ย กับเทนเองก็ตาม นะครับ เทนเจ็บได้แบดลี่ลงมาก็ดีนะครับดวลความเร็วกับเจ้าเซเมนโยได้แต่ก็โดนเผาไปหลายครั้งแต่ก็อย่างน้อยเนี่ยยังมีจังหวะที่วิ่งตามพอจะทันได้แล้วก็มีการสกัดออกหลายครั้งเหมือนกันนะครับก็ รอดตัวไปถีบความกดดันทั้งหลายทั้งแหล่นะให้กับอาร์เซนอลที่จะไป เยือนแมนซิตี้หรือเปล่านะอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับวันนี้นะฮะ อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอแมนซิตี้นะครับก็ต้องชนะสถานเดียวถ้าไม่ชนะเนี่ย หลุดเสมอนะเป็นอะไรที่เป็นบวกกับลิเวอร์พูลนะครับก็ บอกแล้วนะครับ บอร์นมัธฟอร์มดีนะครับก่อนแข่งนี่แบบเขาเรียกว่าถูกยกอะ ถูกยกให้มันแบบ ลอยขึ้นไปอะมันก็เลยสร้างความมั่นใจให้ทั้งตัวโค้ชตัวผู้เล่นกับบอร์นมัธมากว่า เอาอยู่นะเพราะว่าตบทีมใหญ่มาหมดแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะเป็นคอลเลกชันนะครับอีกคอลเลกชันหนึ่งที่เก็บสะสมแต้ม3แต้มให้กับบอร์นมัธเขาคิดอย่างนั้นนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันก็เป็นไปได้จริงๆเล่นมาก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพียงแต่ว่า เนี่ยแหละครับผู้เล่นหนุ่มนะครับ จังหวะสุดท้ายไม่เฉียบคมพอนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย มันเก๋าไงครับ มันเก๋าจังหวะที่ต้องได้ก็เอาจนได้ จังหวะที่ควรจะเสียก็พยายามนะครับ หยุดปัดป้องทั้งแนวรับแนวรุกกองกลางสุดท้ายมาได้อลิซงช่วยเซฟหลายๆครั้งแบบเน่งๆอ่ะ ไม่เสียนะครับ จนสุดท้ายก็มาพลาดกันเองนะครับ บอร์นมัธให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บแต้มไปก็อย่างเงี้ยนะครับ สดเจอเก๋านะครับ ปรากฏว่าเกมนี้มันเก๋ามันเอาตัวรอดได้นะครับ สดเนี่ยผมว่าผู้เล่นบอร์นมัธทั้งโค้ชเองแบบ เสียดายครับฟอร์มของทีมก่อนที่จะแข่งและฟอร์มของทีม ระหว่างแข่งขันเนี่ยกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันดีจริงๆนะครับต้องบอกว่ามาดีจริงๆ แต่ก็อย่างเงี้ยนะครับ สดเปรี้ยวนะครับ แต่มันเจอเก๋าเอาตัวรอดได้ว่าอย่างนั้นเถอะรอดตัวไป เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นหลังเกมระหว่างแมตช์บอร์นมัธกับลิเวอร์พูลนะครับ โอ้ย นะครับเสียพลังชีวิตไปเยอะมากนะครับในการเชียร์ลิเวอร์พูลช่วงนี้นะครับ คือมันเสียดายไง ถ้ามันไม่ได้3แต้มมันเสียดาย ที่ว่า ทีมที่ตามมาลุ้นแชมป์ของเราเนี่ยอย่างฟอเรสต์เขาชนะสวยด้วยนะ โอ้โห แต่แต้มมาเท่ากับอาร์เซนอลและอาร์เซนอลมีคิวเจอหนักเจอแมนซิตี้เนี่ยถ้าเราไม่ฉีกออกไปเนี่ย มันเสียดายนะครับ ก็สุดท้ายทำตามเป้าได้นะครับ ฉีก อาร์เซนอลกับแมนซิตี้ไปเป็น 9 แต้มนะ ใช่ไหมแข่งเท่ากัน ไปเป็น 9 แต้ม ใช่สิครับ ตอนนี้นะลิเวอร์พูลมี 56 นะอาร์เซนอลมี 47 นะครับแข่งเท่ากันที่ 23 แมตช์เพราะฉะนั้นห่างกัน 9 แต้ม ส่วนเราห่างฟอเรสต์เนี่ย 9 แต้ม แต่ฟอเรสต์แข่งมากกว่า 1 ลูก1 แมตช์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เบาใจมาลุ้นกัน นะครับก็ส่วนแมตช์ข้างหน้าก็ค่อยว่ากันแล้วกันเตะคาราบาวครับกับสเปอร์นะครับแล้วก็เตะพรีเมียร์ลีกแล้วอย่าลืมนะมีแมตช์ตกค้างกับเอเวอร์ตันซึ่งเอเวอร์ตันมาดีนะครับเมื่อวานเนี่ยชนะนะครับเอเวอร์ตันชนะ เลสเตอร์ไปโอ้ชนะสวยซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอเวอร์ตันกำลังมานะก็ไม่เป็นไรนะครับเหมือนคล้ายๆกับ บอร์นมัธนี่แหละก็รวมพลังกันไปสู้แล้วกันนะครับเมื่อวานเอเวอร์ตันชนะเปิดบ้านเลสเตอร์ไป 4-0 นะฮะก็ อ่ะคู่อื่นๆนะรายงานผลเร็วๆนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไบรตัน 7-0 นะครับ อิปสวิชนะครับแพ้เซาท์แฮมป์ตันนะไปเยือน 2-1 นะครับแล้วก็นิวคาสเซิลแพ้ในบ้านให้กับฟูลแลม2-1 วิลล่าเองครับไปเยือนวูฟก็โดนวูฟตบไป2-0บอลมีพลิกหลายคู่นะครับมัน <laughs> คู่เราเนี่ยผมก็ยังว่าพลิกเลยนะลิเวอร์พูลชนะออกมาได้ โอเคครับเชียร์กันต่อไป ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันวันอาทิตย์นี้บ้างนะครับ ไปก่อนครับเด็กหงส์ทั้งหลาย ถึงแม้จะเหนื่อย ถึงแม้จะล้า ถึงแม้จะต้องเสียเหงื่อนะตะโกนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ก็ได้ผลการแข่งขันที่ สุดยอดนะครับ ส่งให้เราเนี่ยหนาวต่อไปในระหว่างที่อุณหภูมิมันสูงขึ้นขนาดนี้ เชียร์ต่อไปครับ ฝากกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์กันให้ด้วยนะสำหรับ Dejaball Channel by หงซุ่มนะครับ จะได้ 300 Subscriber แล้วช่วยกันหน่อยนะพี่น้องไปกันครับผม